ทำไมถึงใช้คำว่า nutraceutical
อ๋อตอนที่ว่าเราเปิดตัวใช่ไหมครับแล้วมันมีคำว่า nutraceutical
ใช่ บางคนไม่รู้จักคำนี้แล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร น้องจอร์จขยายความนิดนึง
ก็คือจะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยคำว่า nutraceutical นะครับมันเกิดขึ้น
อืม
มาจริงๆเนี่ยคำนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะพี่
ค่ะ
nutraceutical แปลว่าโภชนะเภสัช
ค่ะ
มาจากคำสองคำครับคำแรกก็คือคำว่า nutrition ที่แปลว่าสารอาหารนะครับกับอีกคำหนึ่งคือ
nutrition ค่ะ
pharmaceutical
pharmaceutical ที่แปลว่ายา
ก็คือ ถูกต้องนะครับ
อ่า
ความหมายเนี่ย nutrition คือสารอาหารที่เราเนี่ยจะต้องกินอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับเป็นสารอาหารที่จำเป็นต้องกินไปอยู่แล้วแต่คำว่า
อือฮึ
pharmaceutical เนี่ยคือยาที่ใช้รักษาโรค
อือฮึ
ทีเนี้ยมันมีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาวิจัยกันมาเป็น10 ปีนะครับเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารอาหารบางอย่างในพืชในผักหรือแม้กระทั่งในเนื้อสัตว์นะ
อืม
บางชนิดมันมีฤทธิ์เจาะจงในการที่สามารถฟื้นฟูสามารถทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ไม่ต่างจากยาเลย
อื มอืมอืมอืม
มันเลยมีเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาครับก็คือเป็นอาหารเสริมที่อยู่ในระดับ nutraceutical คือกินเข้าไปปุ๊บมีฤทธิ์ ที่ร่างกายสามารถฟื้นฟูเสมือนการกินยารักษาโรคได้
หมายความว่า nutraceutical คืออาหารเสริมที่ออกฤทธิ์เทียบเคียงยา
ใช่แต่ไม่ใช่ยา
สามารถออกฤทธิ์รักษาได้เลยโอ้สุดยอดมาก
ใช่ครับ ซึ่งในเทรนด์ตรงนี้ครับมันเป็นอะไรที่ออกแบบมาปุ๊บแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าการกินเนี่ยมันปลอดภัย
ๆอืม
เพราะบางทีเนี่ยพอเป็นเคมีปุ๊บเนี่ยมันมีการตกค้าง
ใช่อย่าลืมนะว่ายาก็คือสารเคมี
อ่า ถูกต้อง
คุณกินเข้าไปแล้วเนี่ยทุกๆครั้งร่างกายคุณต้องใช้ตับใช้ไตในการกำจัดมันออกอ่ะใช่
ใช่ ถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกกินที่เป็นสารอาหารที่เป็น nutraceutical เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าเพราะมันคือสารอาหารที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราคัดสรรเฉพาะเจาะจงแล้วเราเนี่ยสกัดความเข้มข้นเนี่ยนะครับให้มันได้ตามโดสที่ร่างกายตอบสนอง
อืม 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 อืม
ก็เลยกลายเป็น nutraceutical เกิดขึ้นมา
อื
นะครับ
มได้ผลด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ใช่ แล้วนูติก้าซูลินเนี่ย มันคืออะไรมันเป็นยังไงบ้าง
นูติก้าซูลินเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสำหรับโรคเบาหวานโดยเฉพาะ
อืม
เพราะด้วยอย่างที่น้องจอยบอกว่าคนตอนนี้พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไป คนเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นนะคะ ปัญหาของคนเป็นโรคเบาหวานเลยก็คืออ่านเผื่อทำไมไม่เข้าใจโรคเบาหวานก็คือเหมือนเรากินอาหารอะไรเข้าไป
อ่าครับผม
อาหารที่เรากินอ่ะมันจะต้องถูกย่อย แล้วร่างกายเราจะเอา เมื่อเรากินเข้าไปเราจะได้น้ำตาลใช่ไหมคะจะเอาน้ำตาลที่เรากินได้เข้าไปเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกลูโคส
ครับผม ครับผม
เพื่อเอาไปเปลี่ยนให้เราเป็นพลังงาน
พลังงาน
เข้ากระแสเลือดเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ เอาไปใช้เป็นระดับพลังงานระดับเซลล์เลยให้เราสามารถทำกิจกรรมสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ
อืม ครับผม
มันมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือฮอร์โมนอินซูลินฮอร์โมนที่ทำหน้าที่พูดง่ายๆเหมือนภาษาการ์ตูนแล้วกัน
อินซูลิน
เก็บน้ำตาลเข้าไปไว้ในเซลล์
เก็บน้ำตาล
เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนกุญแจ
คืออ๋อคือถ้าเป็นการ์ตูนคือเขามีหน้าที่คือเหมือนกับว่าพอน้ำตาลเข้ากระแสเลือดปุ๊บก็จะเป็นแบบหยิบน้ำตาลเข้าไปเก็บในโกดัง
ใช่ เรากินอะไรเข้าไปปุ๊บ ใช่ค่ะ เอาเข้าไปเก็บไว้ในเซลล์ ในโกดัง
ในเซลล์อ่า
เพื่อให้เราใช้เป็นพลังงาน
อ่าฮะ
นะคะ เจ้าฮอร์โมนตัวนี้ทำหน้าที่เก็บเข้าไปให้เราใช้เป็นพลังงานอย่างเดียวนะคะแต่ทีนี้คนที่เป็นกันเยอะมากๆเลยตอนนี้ที่เป็นเยอะมากๆเขาเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน
ครับผม ว่ามันเป็นยังไงพี่เก๋ด้วยอินซูลิน
ดื้ออินซูลินนะคะก็คือหมายความว่าพอเวลาที่อินซูลินหลั่งมาแล้ว
อ่าฮะ
เก็บน้ำตาลแล้วจะเอาเข้าไปไว้ในเซลล์เซลล์ไม่ให้เข้า
เก็บน้ำตาลแล้ว เซลล์ไม่ให้เข้า
ฉันไม่ให้เธอเข้า เธอมาบ่อยเกิน เธอมาเยอะจังฉันเหนื่อยละ
อ่าแล้วมันเกิดจากอะไรทำไมเซลล์ไม่ให้เข้ามัน
ก็มันมีปัญหาสองอย่างคือคนที่กินน้ำตาลมากเกินไป
ก็แสดงว่าช่วงคือเดี๋ยวนี้คนกินจุกจิก
ใช่ น้ำหวานเอ
อ่า
ยขนมหวานเอยกินแป้งเยอะกินอาหารแปรรูปเยอะนะคะพวกแป้งขัดขาวย่อยเร็วหิวบ่อยอินซูลินหลั่งเยอะนะคะทำงานหนักนะคะกับอีกอันนึงก็คือฮอร์โมนอินซูลินหลั่งออกมาแต่มันเสื่อมคุณภาพมันทำหน้าที่เก็บน้ำตาลไม่ได้
อืม ก็คือประมาณว่าแบบว่าไม่ได้พัก
ไม่ได้พักเลย
ก็คือเหมือนกับเริ่มประท้วงแล้ว
พฤติกรรมคนแบบเป็นคนเป็นเบาหวานนะคะพฤติกรรมอีกอย่างที่คนจะเป็นเหมือนกันเลยชอบกินจุกจิกนะคะ
ไม่ทำงาน ก็เลยทำให้เป็นปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งเวลามันสะสมนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้ามันก็จะมีผลทำให้เกิดสภาวะน้ำตาลในเลือดคั่งสูงขึ้นสูงขึ้นจนสุดท้ายปุ๊บเนี่ยพอคุณไปตรวจปุ๊บเนี่ยคุณก็มีเป็นโอกาสเป็นเบาหวานซึ่ง
เป็นปัญหาตรงนี้ คลั่งค่ะ เป็นเบาหวานใช่
ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคนเป็นเบาหวานเนี่ยสถิตินะไม่ได้เกิดขึ้นจากพันธุกรรม
เยอะ
แต่เกิดขึ้นจากพันธุกิน
เกิดจากพฤติกรรมพันธุกินเหรอใช่ใช่ใช่
พันธุกิน พันธุกิน ไม่ใช่พันธุกรรมพันธุกินนะฮะดังนั้นเนี่ย
พันธุกิน
เราสังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอาการคือพอตอนช่วงบ่ายเริ่มแบบหนังท้องตึงน้ำตาเริ่มหย่อนนี่อาการเริ่มมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนูติก้าซูลินเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันเลยกลายเป็นอาหารเสริมที่ตอบโจทย์ในเรื่องของพฤติกรรมตรงนี้
ใช่ค่ะ ต้องเป็นแล้วไหมถึงกินได้
จริงๆไม่จำเป็นนะ
ใช่พี่เอ๋ก็ว่างั้น
จริงๆจริงๆสำหรับตัวเองเนี่ยเหมือนที่บอกไปครับนูติก้าเนี่ยคอนเซ็ปต์คือป้องกันดีกว่ารักษาดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้เราเริ่มกลัว
อ๋อ อืม
บางคนโชคดีนะครับบางทีที่บริษัทเนี่ยเขามีการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะ
อืม
โอเคเราตรวจปุ๊บเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาลในเลือดมันเริ่มขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นเนี่ยคืออาการที่เป็นเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้แล้วว่าคุณเริ่มมีภาวะมีปัญหาแล้ว
อืม เออ ใช่
ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้พอมีคำถามว่าต้องเป็นเบาหวานก่อนไหมไม่จำเป็นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เมื่อไหร่ปุ๊บสามารถกินนูติก้าซูลินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเบาหวาน
อืม อ้วนง่าย
ได้
ลดน้ำหนักอยู่แต่เผลอกินแป้งเพิ่มนิดเดียว
อ่าฮะ
น้ำหนักเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนั่นคือสัญญาณเลยว่าเราดื้ออินซูลินอ้วนง่ายมากน้ำหนักขึ้นลงง่ายมากโยโย่ง่ายมากนะคะนั่นคือใช่เลยคุณต้องทานแล้วก็คนที่มีความเสี่ยง
ถูกต้อง ถูกต้อง อือฮึ
นะคะอย่างเช่นเรารู้พฤติกรรมเราอยู่แล้วก็คือกินจุกกินจิก
ใช่
กินบ่อยเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินควรปรับพฤติกรรมด้วยควร
คนถามมานะฮะว่าเราผู้ป่วยที่ รักษาเบาหวานแล้วกินยาเบาหวานอยู่เนี่ยจำเป็นต้องทานนูติก้าซูลินเพิ่มเติมไหม
ทานได้นะคะอย่างในตูนิก้าซูลินเขามีตัวที่เด็ดมากที่สุดนะเวลาใครถามว่าในนูติก้าซูลินเรามีอะไรที่เจ๋งมะระขี้นก
อืม อืม
มะระขี้นกเนี่ยเขาออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนอินซูลินเลย
ก็คือ
เขาเป็น insulin-like compound เลยก็คือเขากินเข้าไปเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เก็บ
อ๋อ อารมณ์เหมือนเป็นไฟโตอินซูลิน
น้ำตาล ใช่เก็บน้ำตาลช่วยกันเลยนะคะเก็บน้ำตาลเลยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเพราะคนที่เป็นเบาหวานอินซูลินเขาเก็บน้ำตาลได้ไม่ดีอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
นะคะก็เก็บเพราะฉะนั้นเมื่อทานนูติก้าซูลินเข้าไปเนี่ยมีสารสกัดจากมะระขี้นกเขาจะทำหน้าที่ช่วยเก็บน้ำตาลให้เราด้วย
ก็เรียกว่าเหมือนกับมันอ๋อนี้ตรงตัวเนาะเหมือนกับว่ามันรักษาได้ก็เพราะว่าเหมือนกับก็อินซูลินคุณมันดื้อไงมันงอแงมันไม่ทำงานไม่ทำงานเอาไม่ทำงานไม่เป็นไรเอามาระขี้นกที่อยู่ในนูติก้าซูลินไปทำแทน
ใช่ มันดื้อไม่ทำงานอ่ะ ฉันมีตัวช่วย ไปทำแทนใช่นะคะแล้วเขาก็จะช่วยโอเอเยียวยาค่อยๆลดการอักเสบ
อืม อืม
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นและที่สำคัญในนูติก้าซูลินมีเบต้ากลูแคนด้วยนะคะ
ครับผม อ๋อ
จากยีสต์เป็นสายพันธุ์ที่
ใส่เข้าไปด้วยอืม
ใส่เข้าไปด้วยนะคะใส่มากมากเลยแหละเพราะฉะนั้นมันจะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยแล้วก็
อืม
ป้องกันในการที่เราจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนมาอีกด้วย
โอ้จริงๆจะว่าดีนะเพราะว่าตัวมะระขี้นกเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับแทนอินซูลินอยู่แล้ว
เก็บ
ซึ่งจริงๆคนเป็นเบาหวานเองเนี่ยภายในร่างกายอักเสบอยู่แล้วแล้วพอใส่เบต้ากลูแคนเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นว่าในส่วนของมะระขี้นกก็ทำหน้าที่ในการช่วยจัดเก็บน้ำตาลไปแต่ว่าในเบต้ากลูแคนก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบโอ้ดี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเขายังช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยเป็น antioxidant เหมือนกันนอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดจากมะขามป้อม
อืม อืมครับผม
ตัวมะขามป้อมเนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะ
จริงๆเคยมีตำราเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนอินเดียโบราณนะว่าเขาใช้กันมาแบบ3-4-5
ใช่
พันปีแล้วว่านานมาก
เยอะยาวนานมากจนเขาให้ฉายามันคือยาอายุวัฒนะอ่ะก็คือเหมือนกับทำให้คุณอายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วยเขาช่วยลดการสร้างน้ำตาลในตับด้วยแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเอาน้ำตาลมาใช้ได้เก่งขึ้นก็เท่ากับมันก็จะเหลือตกค้างน้อยลงถูกไหม
อืม อืม ก็แสดงว่าเหมือนกับนูติก้าซูลินเนี่ยที่บอกว่าเป็น nutraceutical คือมีฤทธิ์กึ่งยานี่เราใส่สารสกัดจากธรรมชาติถึง3 ตัวแล้ว
หมดเลย6ตัวที่เขาใส่เข้าไป 6ตัว6 ตัวที่ใส่ในนูติก้าซูลินเนี่ยนะคะแบบเข้มข้นเลยนะคะเป็นสมุนไพร
อ๋อ 6ตัวยังไม่หมดอีก อ๋อ ครับผม
100% เป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วพี่เก๋อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะในการที่จะเป็น
อืม
nutraceutical ได้
ครับผม
ฟังนะคะขีดเส้นใต้นะคะในการที่จะเป็น nutraceutical ได้ไม่ใช่คุณจะหยิบเอาอะไรมาใส่ก็ได้
ฟัง ซูติคอล ใช่
มันมีกฎเกณฑ์ว่าทุกสารสกัดที่จะใส่ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้คำว่า
ถูกต้อง
nutraceutical
nutraceutical
จะต้องมีงานวิจัยรองรับ
ใช่
หมายความว่าจะใส่มะระขี้นกเข้าไปเนี่ยคุณต้องได้เอามะระขี้นกไปทดลองให้คนที่เป็นเบาหวานกินแล้วต้องมีผลการทดลองที่ดีขึ้น
ทดลองแล้ว ใช่แล้วมีงานวิจัยมาอย่างยาวนานนะเป็นสิบสิบปีไม่ใช่แบบว่าเพิ่งเจอมา2-3
เช่นกัน ใช่ต้อง เพราะฉะนั้น
เดือนแล้วมาใส่ไม่ใช่นะ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าการที่เราใช้คำว่า nutraceutical หมายความว่าทุกๆสารสกัดที่ใส่เข้าไปในนี้ทั้งล้วนแล้วแต่ต้องมีงานวิจัยรองรับอันนี้มันคือกฎเกณฑ์
อืม ครับผม
ของการผลิตผลิตภัณฑ์ nutraceutical
ดังนั้นจะมาเป็น nutraceutical เหมือนกันไม่ได้
ไม่ได้นะคะจะหยิบอะไรมาใส่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ธรรมดานะคะไม่ทำเพราะจะมั่นใจได้เลยว่าเราอยู่ภายใต้การใช้คำนี้เนี่ยทุกตัวมีงานวิจัยรองรับ
3ตัวที่เหลือมีอะไรบ้าง
ไปแล้ว มันก็จะมีขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
ขมิ้นชันนี้ก็จะเด่นอยู่แล้วในเรื่องของการลดการอักเสบเขามีสารเคอร์คิวมินช่วยลดการอักเสบได้ดีนะคะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะแล้วก็จะมีอะไรอีก
อืม อืม ครับผม อืม ก็จะมี2ตัวที่เสริมเข้าไปก็คือโสมกับพริกไทยดำอันนี้ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเรื่องการเผาผลาญเลย
โซ ใช่ โซ โอ้แน่นอนพริกไทยดำ
เพราะว่าตัวที่เป็นมะขามป้อมเองนะครับตัวที่เป็นมะระขี้นกเองนะครับหรือแม้กระทั่งขมิ้นชันเนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือช่วยในเรื่องของดูแลเรื่องน้ำตาลนะควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดแต่ตัวโสมกับตัวพริกไทยดำที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีงานวิจัยว่ามันสามารถทำให้เซลล์เนี่ยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลที่เก็บอยู่ได้ด้วย
อืม ค่ะ โอ้ดีเลย
ทำให้แบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนูติก้าซูลินคือแบบครบทุกกระบวนการ
ครบ ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
ทั้งลดการสร้าง ช่วยในเรื่องของการใช้
ใช้ด้วย
แล้วก็ไม่ให้จัดเก็บเยอะเกินไปคือว่า
ใช่แล้วก็ลดการอักเสบอีก
ครบทุกมิติเลยพูดง่ายๆเลยนะพี่เก๋ชอบมากๆเลยก็คือว่า
ใช่ อืม
มันเป็นสมุนไพร 100% อ่ะแล้วทุกตัวมีงานวิจัยรองรับ
อ่าฮะ อืม
แล้วออกฤทธิ์เทียบเคียงยา
นั่นน่ะสิ
ให้น้องจอสรุปจุดเด่นของนูติก้าซูลินแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆ
นูติก้า
ที่บ้านเอาไปพูดตามได้นูติก้าซูลิน มันเป็นพี่เก๋ถ้าถามพี่เก๋นะมันเป็นสารสกัดเข้มข้น
ครับผม
ที่ถือว่าเป็นโภชนะเภสัช
อืม
ที่มีความเข้มข้นสูงและมีความปลอดภัยสูงและสารสกัดทั้ง6ตัวที่เอามาใส่ในนี้ล้วนแล้วแต่มีงานวิจัยรองรับ
อืม อืม
ว่าช่วยรักษาโรคเบาหวานได้แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้
อืม ก็คือสรุปง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณทานนูติก้าซูลินนะฮะก็คือเรื่องเบาหวานเป็นเรื่องเบาหวิว
เบาหวิว
อ่า
เบาหวานจะเบาหวิว
เรื่องเบาหวานเป็นเรื่องเบาหวิวนะดังนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจปลอดภัยแล้วคุณจะ happy กับการดูแลฟื้นตัวเองมากอันนั้นคือนูติก้าซูลิน
นะคะ ใช่ อ่ะ สุรินแล้วไม่เดี๋ยวยังไม่เสร็จเดี๋ยวคนต้องถามว่าแล้วมันเหมาะกับใครอ่ะ
ทีนี้ อ่า
ต้องเป็นแล้วเหรอถึงกิน
ไม่จำเป็นเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์นะครับว่าใครที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วควรกินแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เป็นแต่มีภาวะดื้ออินซูลินอ้วนลงพุงมีเซลลูไลท์หรือว่าช่วงบ่ายง่วงเหงาหาวนอนอาการเริ่มมาแล้วจำเป็นต้องร้อยเป็นเบาหวานเหรอไม่จำเป็น
อ่า ดื้ออินซูลินนี่ที่บ้านถามมา อ่าฮะ ค่ะ ไม่จำเป็น
นะครับดังนั้นเนี่ยกินเข้าไปได้เลยแล้วก็ดูแลฟื้นตัวเองดีคุณจะสังเกตได้เลยว่านะครับถ้าคุณทานต่อเนื่องเหมือนที่จ๊อดบอกไปคือสัก 3-4 สัปดาห์
อืม
อาการจะเปลี่ยนไปและดีขึ้นสามารถกินได้ต่อเนื่องเป็นอาหารเสริมที่สามารถดูแลคุณได้ตลอดชีวิตเลย
อ่า แล้วก็สำหรับคนที่ถามมาในไลน์นะคะว่าแล้วถ้าคนที่กินยาคุณหมออยู่ กินยารักษาโรคเบาหวานอยู่สามารถทานได้ไหมสามารถทานนูติก้าซูลินควบคู่กับยาได้เลยแต่ทีนี้พี่เก๋อยากจะบอกว่าให้สังเกตตัวเองถ้าทานนูติก้าซูลินพร้อมกับยาในมื้อเดียวกัน
อ๋อ อืม แล้ว
แล้วมีอาการน้ำตาลตก
น้ำตาลตกน้ำตาลตกอาการเป็นยังไง
วิววิวเวียนหัวใจสั่นเหมือนหิวข้าวอีกแล้วแสดงว่ามันดึงน้ำตาลลงเร็วเกินไปไม่เป็นไรให้แยกมื้อทาน
ใจสั่น อ่า ครับผม
ให้แยกมื้อทานทานยาเช้าก็ไปทานนูติก้าซูลินตอนเที่ยง
อืม
ก็ได้หรือทานนูติก้าซูลินตอนเช้าแล้วไปทานยาตอนเที่ยงแล้วก็มีคนถามอีกว่าถ้าคนที่แบบเหมือนควบคุมน้ำเป็นคนเป็นเบาหวานแต่ปกติพฤติกรรมก็ควบคุมน้ำตาลได้อยู่แล้วอะจำเป็นต้องทานนูติก้าซูลินไหม
อ่าฮะ อืม
ก็คือถ้าถามพี่เก๋ก็คือจำเป็นต้องทานเพราะว่าถึงคุณจะควบคุมได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ฮอร์โมนอินซูลินคุณเนี่ยมันดื้อมานานแล้ว
จำเป็น อือฮึ
หรือว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่มานานแล้วอย่าลืมมันมีมะระขี้นกไปทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนอินซูลินและสารสกัดทุกตัวในนี้ช่วยคุณหมดเลยนะคะก็คือควรจะทานต่อเนื่องเพื่อควบคุมอย่างน้อยประมาณ3เดือน
ครับผม อืม อืม
นะคะแล้วก็ลองดูว่าเราไปตรวจเนี่ยเป็นยังไงถ้าจะตรวจให้ดีตรวจระดับน้ำตาลในเลือดทั่วไป อาจจะไม่แน่ใจให้ตรวจเป็น
ยังไม่ชัดเพราะบางทีเราอดอาหารก่อนไปตรวจ
ให้ตรวจเป็น HA1C
ก็คือตรวจค่าในเม็ดเลือดแดง
น้ำ เม็ดเลือดแดงน้ำตาลเกาะเม็ดเลือดแดงถ้าไปตรวจดูเพราะอันนี้มันจะวัดน้ำตาลของคุณ3เดือนเลยมันจะฟ้องหมดเลยว่าคุณโกหกหมอไหม
อ่า อืม
คุณแอบอดน้ำอดอาหารอดข้าวอดผลไม้ 3 วัน3 วันก่อนไปหาหมอไหม
จริงๆจริงๆหลายๆคนสงสัยผู้ป่วย บางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าก็อดอาหารเนาะ3 วันแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้กินทุเรียนเป็นกิโลนะเป็น
เออ อืม อืม เออใช่
เข่งๆนะแต่ทำไมคุณหมอยังรู้อยู่ว่าทำไมเราคุมอาหารไม่ได้คุณหมอดูค่าเม็ดเลือดแดง
อด 3วันหมายใจ เพราะคุณหมอดูค่าเม็ดเลือดแดงค่าน้ำตาลเกาะเม็ดเลือดแดงของคุณค่ะคุณหลอกหมอไม่ได้นะคะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าถามว่ากินนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลแนะนำว่าให้กินนะฮะอย่างน้อยเนี่ย90วันก็คือ3 เดือนหรือถ้าจะให้ดีไปเลยเนี่ยทานต่อเนื่อง5เดือนขึ้นไป
อ่า ใช่ อ่าฮะ
มันจะเช็คได้เลยว่าตอนนี้สภาพร่างกายเนี่ยเบาหวานดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเพราะค่าเม็ดเลือดแดงที่ร่างกายสร้างขึ้นมาใหม่มันจะเป็นตัวบอก
อ่า ว่า อ่าฮะมีคนถามมาว่าแล้วกินนูติก้าซูลินจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม
อืม
ก็อาจจะมีนะคะในกรณีที่คนเป็นโรคกระเพาะ
ครับผม
มีแผลในกระเพาะก็อาจจะปวดท้องนิดหน่อยนะคะอาจจะมีปวดท้องบ้างก็อาจจะใช้น้ำว่านช่วย
ใช่น้ำมันช่วย
ในการรักษาแผลในกระเพาะแล้วก็ทานนูติก้าซูลิน
หรือกรณีถ้าเกิดว่าคนหรือถ้ากรณีคนที่เป็นโรคกระเพาะจริงๆนะก็คืออาจจะปรับนิดนึงก็คืออาจจะกินพร้อมอาหารเลยก็ได้เพื่อป้องกันการระคายเคืองกระเพาะ
ไปด้วยก็ได้ อ่า อือฮึ ใครบ้างที่ต้องกินทุกคน
ทุกคน
นะคะมันกินได้ทั้งในเรื่องของการป้องกัน
อืม
คนที่อ้วนลงพุงคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินสังเกตตัวเองง่ายๆเช่นอ้วนง่ายน้ำหนักขึ้นเร็วนะคะแล้วก็คนที่มีพันธุกรรมเป็นหรือคนที่มีความเสี่ยงเรารู้พฤติกรรมเราดีอยู่แล้วว่าเรากินจุกกินจิกมานานแล้วกินน้ำหวานมานานแล้วดื่มน้ำทุกชนิดที่มีน้ำตาลเท่านั้นมานานแล้วแสดงว่าฮอร์โมนอินซูลินคุณพังแล้วแต่แค่คุณระดับน้ำตาลในเลือดคุณมันอาจจะแค่ไปตรวจมันยังไม่ระบุว่าเป็นเบาหวานแต่มันขาก้าวเข้าไปแล้วข้างหนึ่ง
อืม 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 ครับผม
วิธีการทาน
แนะนำเลยก็คือถ้าให้ดีที่สุดนะฮะให้ได้ผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดก็คือก่อนอาหารเช้า
ค่ะ ก่อนอาหารเช้าดีที่สุดก่อนมื้อเช้าดีที่สุด
ใช่เพราะว่า เหมือนกับเป็นการเตรียมตัวร่างกายเตรียมความพร้อมในเราจะเอาอาหารเข้ามาโหทั้งวันก็3มื้อบาง
ใช่ อ่ะฮะ เตรียมเก็บให้ทัน
คนก็โหเป็น10มื้อต่อวันอย่างนี้นะ
ใช่นะคะ
ก็คือให้กินนูติก้าซูลินเนี่ยไป standby ไว้ก่อนเลย
ก่อนมื้อเช้าประมาณ15ถึง20 นาทีนะคะมันจะไม่ฟิกให้ก่อนอาหารสักนิดนึงให้เขามีเวลาเตรียมตัวที่จะเก็บให้เรานิดนึงนะคะได้หมดเลยทานได้ทุกคนทั้งคนที่เป็นแล้วทานควบคู่กับยาหรือทานเพื่อป้องกันทานได้หมดไม่มีอะไรอันตรายเพราะในนั้นสารสกัดทั้งหมดคือสมุนไพร
20 นาที อืม อืม ครับผม นั่นไงนะ
ล้วนๆ